แล้วมันสิแจ้งเส้นประสาท เป็นบ้าอยู่ๆ เว้าไปเรื่อยๆ คือผีบ้านี่แหละเขาเจ้าว่า
ข้อยกินเก่งมันขอสินะ
สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน
นี่เรากินบ่ได้ ต้มมันมื้อเท่าค่ำนี่ โอ้ย
พ่อใหญ่มาเยี่ยม
น้ำอันนี้นะ เขาซื้อมาให้กิน หมดมื้อเท่าค่ำบ่ได้หมดทับเขาดอก
แม่ใหญ่นะพ่อใหญ่ โอ้
ห้องไปกวดเมืองไชยภูทองเขา หมากฝรั่งเจ้ามันเสียเบิ่งหนึ่ง เบิ่งหนึ่งเลยนี่
ไอ้ลุย ไอ้ลุย
ฝรั่งมันก็บ่ทำงาน
อันนี้เพิ่นมากับหลานเพิ่น
เห็นบ่ เฮาไปลงหยา
ไปกินข้าว มื้อสุดท้ายแล้วไปกินข้าว
ต้องบ่เป็นตอนบ่ายมันมีหยังมา
ช่อง 7 นี่คือนั่ง
บ่เป็นแล้ว เมื่อใช้อีกทีอีกคนมาไป
บัดไปกวดอยู่แก่งกอกเขา โอ้ หมากฝรั่งเจ้าหมดแล้วเขา
นั่นแหละ
โอ้
โอกาสแล้วเนาะ
เขาว่าคันสิไปโฮงหมอแขวงละไป เขาสิส่ง ส่งราคารถเท่าใด 800,000 800,000 นี่ไปก็เสี่ยงเด้อ
โอ้ เพิ่นว่าเรื่องเมียเพิ่นพี่น้อง
ไปก็เสี่ยง
ไปว่าเขากวดมันคือน้ำเลย
โอ้
เขาจะส่งกับผมเห็นออกนี่
โอ้
เพราะว่ามันหมากฝรั่งมันบ่หมุนเวียนน้ำให้เฮา กินข้าวก็กินได้ ข้าวกินน้ำบ่ได้ มันบ่เท่ากับมันตุกอันนี้บ่ได้หมดเลย เฮาบ่สิบ่แจ่วเลย
โอ้ย กินเทื่อเดียวเท่านั้นเฮาน่ะ
หมากฝรั่งแบบว่ามันหมุนเวียนน้ำมันนะ มันอ่างน้ำ
เออ มันบ่ทำงานแล้ว มันจะ มัน
เต้น เจ้าเป็นเบาหวานนี่คือกันนี่ ถ้าเบาหวานของเจ้ามันเป็น มันสิเหนียวอยู่ในหมากฝรั่งน่ะ เจ้าว่าตาไว้เป็นเบาหวานกับหมากฝรั่ง
มันเทถ่ายบ่ได้
การเทมันยาก ถ้าเบาหวานมันคือกันกับหมากฝรั่งน่ะ มันเหนียว
บ่ได้ก็บ่ได้แหละตัว เมื่อตายก็ตายอยู่เรือนพุ่นแหละ เมื่อเติบมา อันเว้าเรื่องยาฮากไม้ ตัวมันขลอกขลังนี่บ่เว้าก็ได้ ขี้คร้านจะตก
แม่นความเจ้าเขา
บ่ดีเนาะพ่อ
โอ้
ข้อยสั่งฮากไม้ลงมาตรงนี้ ผู้นั้นกินก็ดี ฮากไม้ผู้นั้นกินก็ดี อยู่เวียงจันทน์
จนอยู่เวียงผู้พ่อเจ้ามานะ เออ
เอ้า เนาะ มัดหนึ่งมัดละ
โอ้
มาซื้อมากินก็มีแต่คือ แล้วก็คือเก่า ว่าแต่ตายหม้อดินก็ทุบทิ้ง ใจอยู่จังตัว อันนั้นเขาจะบ่จะเบิ่งทางในเพชรเรียเบิ่ง โอ้ย ฮากไม้ดีนั่นดี ดี ดี มาเขาก็
โฆษณาชวนเชื่อเพราะ
เพิ่นมันสิดีจักอันเดียว อย่าเลย
ซั่นแล้วก็ให้พ่อเพิ่นเฮือนฟังหมอลำก็ยังเอาแต่ยาน่ะมาโฆษณา เจ้าสิมาโฆข่อยนี้เฮ้ย เจ้าอยากหนีไปไสละหนีว่ะ เรื่องไร้สาระมันก็บ่จักฟัง
บ่ มันคือดีเบิดนี่นะ คือเขามาขายนะ คือเขามาขายให้ย่าเฮาคือกันได้แม่
ยาแบบเดียวน่ะ
มาขายให้ย่าเฮาน่ะแบบเป็นสมุนพอกสมุนไพรหั่นเด้ แต่ว่าเฮาผัดเฮาบ่ซื้อแม่นบ่ ป้ามาป้าซื้อ
จุดนักแล้วก็พอ
ซื้อแล้วก็ลาวกินเฮาบ่เบิดซ้ำ แฮงกินยาน่ะแฮงลงแฮง
กับอันมะขลังเท่านั้นแหละ
ว่าพื้นยาพี่น้องเอ้ย ยาหยังก็คือว่าดี บัดกินลงไปน่ะก็คือเก่า
หัวใจนี่เป็นหยัง หัวใจวาย หัวใจล้มเหลว
เพราะว่า
กวดเบิ่งหมดแล้วนะ เงินลูกฝากมาช่วงนั้นก็ใช้เงินหมื่นปลาย ฝากมาฝากกวดลูกตา กวดนั่นกวดนี่ ก็บ่เห็นพอสิได้ให้อีก มันโฆษณาโฆษณา มันบ่พอสินั่นดอก บ่ให้กินเค็มเด้อ บ่ให้กินเกลือเด้อ มันบ่เป็นบีบนะ
เอ้ย สิตายเด้อพี่น้อง ปวดก้านคอ เส้นประสาทตึงบ่นาง
เออ สามมื้อ
โอ้ย
นางตาพะวบพะวบ
พ่อใหญ่เล่าเรื่องฮากหมอกฮากไม้
บ้านหินน้ำอ้อน โอ้ ทางเก่งกระเบ้า
โอ้
ไปนะ จะเคยเห็นมึงฮากไม้มัด
โอ้
มัด 10 บาท เอามาให้กินก็คือเก่า
กินหยังก็คือเก่าเนาะพ่อเนาะ คันสิบ่เซานะ
ว่าอยู่แต่แล้วเด้อ กินฮากไม้อันนี้เอ้ย หม้อหนึ่งก็ถ่ายสะดวกเลย ไปคือเก่า ก็เอามากินก็คือเก่า เฮ้ย กูมาเปิดฮากไม้ กูเรียกเบิ่งฮากไม้ต้ม กูก็ขี้เกียจในโตบาดเนี่ย คือเมื่อยเลย
โอ้
เมื่อยเลย เออ มันบ่เซา
โอ้
โอ้ย เซา เซา เซาโต
แม่น
ກະແມ່ນຢູ່ດອກ ຮາກໄມ້ຮາກຕອກ ຜູ້ຖືກກໍດີອີ່ຫຼີ ຜູ້ບໍ່ຖືກນີ້ກໍບໍ່ດີ.
ແມ່ນ.
ຜູ້ຊິບໍ່ດີວ່າຊັ້ນຊະ.
ເຮັດໄດ້ກໍຄືເກົ່າ.
ບັກເສືອຢູ່ກັບໃຜເກຍ?
ວ່າຢູ່ຫີນນະໝໍ້ນີ້ ໝູ່ກໍວ່າ ໂອ້ຍ ເອົາມາກິນໝໍ້ດຽວກໍເຊົາໂລດ. ມາກິນຄືເກົ່າ. ໂອ້ຍ ແຕ່ວ່າເຊົາແນ່ ສູຢູ່ເອົາເງິນກູນີ້ແຫຼະເນາະ ວ່າໄປປານໃດກໍໄປ.
ຍັງມາຂີ່ບ່າງເປັນໂລ ປວດແຖວກາງຄໍ.
ຜູ້ສະຫວັດສະທຸວ່າ ວຽກຕຸ້ມໆ ໄຖໄຮ່ໄຖນາ ຫຼົກກ້າ ບໍ່ໄດ້ປວດຫຼັງປວດແອວ. ບໍ່ໄດ້ເຈັບ.
ເກັ່ງນີ້ພໍ່ໃຫຍ່.
ວ່າຊິກິນເຂົ້າຊິມີຫຍັງ ເກືອ.
ໂອ້
ມັນກໍປາແດກ.
ໄປຕອນເນາະພໍ່ໃຫຍ່ ໄປເວລາກິນນັ້ນ ນ້ຳຕາຄືຊິ ໂອ້ຍ
ຮະ?
ກິນແບບບໍ່ມີເຫື່ອມີແຮງ.
ເອົ້າ ບໍ່ແມ່ນວ່າເວົ້າຍ້ອນຕົວກະຕຸກນ້ຳໜ້ອຍ ອະນາໄມໜ້ອຍ. ຫາໃສ່ແລ້ວກໍບີບໃສ່ນີ້. ເບິ່ງນີ້ກໍປັ້ນເຂົ້າກິນຫຍັງ.
ໂອ້ຍ ໄປໄຕ່ຕົນ
ຮອດບ່ອນດຳນາກໍໝົດ.
ໂອ້ຍ
ຫຼານກໍໄປຫາຂອງໃຜຍັງນ້ອຍເນາະ.
ມັນໃຫ້ຫຼານໄປ ພະຍາດຫຼານຕົກຫ້ວຍ.
ພໍ່ໃຫຍ່ກິນແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ຍ ຕາຍ.
ພໍ່ໃຫຍ່
ໄປຈົນຕົກຫ້ວຍ.
ຂີ້ຄ້ານເອົາມັນໄປໂພດຢູ່ຫ້ວຍໂມງພຸ້ນ. ມີແຕ່ຂີ້ຄ້ານ ໃສ່ພໍ່ໃຫຍ່ຈັບໄປໄວ້ ແລ້ວກໍເຂົາມັດໄວ້.
ມັດບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍ ວາສະໜາ
ເອົາໃສ່ເປັນໂຕປະກັນ ເອົາກໍໃສ່ເປັນໂຕປະກັນ.
ເວົ້າໜັງນະ ຍັງໜັງນະບໍ່ເປັນໂຕປະກັນ. ເອົ້າ. ໂອ້ຍ ໄປແຕ່ອີ່ຕົນພໍ່ໃຫຍ່.
ແຕ່ກ່ອນນ້ອງແມ່ເພິ່ນຍັງໄດ້ໃສ່ກັບພໍ່ມີເຈົ້າຂອງ ພໍ່ມີໃຫ້ເຈົ້າຂອງ ເຈົ້າຂອງໃຫ້ຄືນ.
ເອີ.
ເອົາແມ່ວ່າໂຕເກັ່ງ ໂພດແມ່ຕົວ.
ເອີ.
ເຮົານີ້ເຮົາບໍ່ພໍແລ້ວ ເຮົາວ່າ ມັນໝົດເທົ່ານີ້ແຫຼະ. ຖາມເພິ່ນກໍວ່າມັນສຸດເທົ່ານີ້ ໝົດແລ້ວ. ຢູ່ໄປວ່າຟັງເບິ່ງວ່າເດືອນ 5 ຄ່ອຍ ເດືອນ 5 ທ່ານກໍຮູ້ຈັກດອກ. ເດືອນ 5 ຄ່ອຍກໍມີແຕ່ຕາອີກເທົ່ານັ້ນ ໝົດເທົ່ານັ້ນ. ເດືອນ 5 ຄ່ອຍກໍມີວັນຄານອອກໃໝ່ 5 ຄ່ຳ. ເດືອນ 5 ສາທຸ ດ້ວຍບຸນດ້ວຍຄຸນເດີ ເງິນ FC ເຂົາເຈົ້າຫຼັ່ງມາ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດບຸນເນາະພໍ່.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ບຸນຫຼາຍ
ແຕ່ລາວເປັນຄົນ
ໂອ້
ເງິນ FC ມັນເຂົ້າທັງຊ້າຍເຂົ້າທັງຂວາ.
ໂອ້ຍ ເຂົາຊ່ອຍເຫຼືອເຂົ້າມາກໍຍັງດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນຊັ້ນແຮ່ງບໍ່ມີເນາະພໍ່ເນາະ ຈັກຊິເອົາມາແຕ່ໃສແຫຼະ ຄັນແມ່ນຊັ້ນ.
ໂອ້ຍ ກໍແຕ່ຄືເຮົານະ ໂອ້ຍ ແລ້ວ
ບໍ່ມີເລີຍ. ໂດຍ ບຸນລາວ ບຸນໃດຈັ່ງໄດ້.
ຜູ້ນັ້ນກໍມາເຮັດຕົ້ນ ຜູ້ນີ້ກໍມາເຮັດຕົ້ນ ຜູ້ນັ້ນກໍຕົ້ນ ຜູ້ນີ້ກໍຕົ້ນ. ໄດ້ລວມແລ້ວພໍດີຮ້ອຍເທົ່າໃດ 172 ຕົ້ນ.
ໂອ້
ຕົ້ນ ເພາະວ່າສົມຄວນຢູ່. ບຸນລາວ ບຸນເຮົາ ເຮົາສ່ຳໃດ.
ເອີ
ປິດໄປແລ້ວ. ໂອ້
ຍັງເຮັດນາເອງຢູ່ເຖົ້າແລ້ວກໍ ໂອ້ຍ
ໄປ ໄປໂຕ ເຮົາກໍຢູ່ ຢູ່ໄປ. ໃສ່ສາບເສຍກ່ອນ ໂຕບໍ່ທັນໄດ້ປິດ. ມັນກຳຢູ່ໃນມືນີ້ແຫຼະ ໃຈຂາດສຸດ ແບມືແປ່ງແຫ້ງໝົດ ບໍ່ມີຫຍັງ ບໍ່ເອົາຫຍັງໄປນຳ.
ກັບບຸນເຮົາ
ເອີ ມັນເທົ່ານັ້ນເຂົາຄິດຜູ້ດຽວນີ້.
ແມ່ນ້ຳບໍ່ ແມ່ນ້ຳນັ້ນນະ.
ຕັ້ງແຕ່ໂຕມາແຕ່ໂຕເຂົາເອີຍ.
ເຮົາມາເກີດເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ພາຍພົກຊ່າງມາດອກ ມາຕອນນັ້ນ ມາແຕ່ໂຕ ຕາຍແລ້ວກໍໄປຢູ່ໄປແຈ້ງເຮືອນກໍບໍ່ເອົານະ ກໍບໍ່ເກັບບໍ່ກຳນະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ຄືກັນນະ ຮອດມື້ ເຮົາກໍຢູ່ໄປນັ້ນແຫຼະ ຢູ່ນຳລູກນຳຫຼານ.
ໄປເຮືອນເຈົ້າຂ້າງໃນ ຖ້າຖືກແລ້ວ.
ເອີ
ໃຫຍ່ໄວໄດ້ເລີຍ.
ບໍ່ ຂີ້ຄ້ານເຮັດວຽກ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຂີ້ຄ້ານເຮັດວຽກ ເອົາໄປໂພດໂລດພໍ່ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ໄວໄດ້ລຸຍ ເອົາໄປຂີ້ຄ້ານເຮັດວຽກ.
ເອົາວ່າ
ມາ ຂ້ອຍຫາຜົວ.
ໂອ້ ຫຼົກກ້າດຳນາ ພໍກິນ ກິນເຂົ້າເຊົ້າ.
ເອີ ເວົ້າອີ່ຫຼີຕິ.
ບໍ່ລຸຍ.
ເອີ ເອີ
ຮອດຍາມເຂົ້າເຊົ້າມາ ພໍເປັນໄງລະ ເມື່ອກິນນະ ບໍ່ ເຈົ້າບໍ່ຂຶ້ນ ເຈົ້າບໍ່ຂຶ້ນ.
ໂອ້ ຄັນພໍ່ບໍ່ຂຶ້ນກໍບໍ່ຂຶ້ນ.
ໄປຫຼົກຫຍ້າກໍໄປນຳ.
ຂີ່ລົດໄຖຕ່ອງໆ ໄປແຕ່
ຂີ່ຈັກ ເອີ ກໍບໍ່ເບິ່ງ
ລົດໄຖເປັນຮ້ານຂີ່ເປັນບໍ່ລຸຍ?
ເປັນ ເອົາກໍເປັນ.
ໝໍນັ້ນນະ ຫວງແຕ່ຜູ້ເຖົ້າ ໝໍວ່າ ກູຊິເອົາເມຍໄດ້ວານເດ້ ວ່າເອົາໂລດ ເຈົ້າຈະຕາຍ.
ໂອ້
ມານັ່ງໃກ້ຜູ້ໃດກໍບໍ່ໄດ້ນະ ແລ່ນມາດຶງແຂນບິດຫູໂລດ.
ໂອ້
ເຊົ້າ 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 ບໍ່ເອົາຫຍັງເມຍ. ກູບໍ່ຊິເອົາເມຍໂຕ ບໍ່ເອົາດອກໂຕ.
ຢູ່ສອງສາມຄົນກັບຫຼານ.
ບໍ່ເອົາແລ້ວແຫຼະ.
ກອງສຸກແລ້ວເຂົາ
ເອົາເຂົ້າມາກໍພໍດີໂຕຫາພະລະຄືເກົ່າ.
ເອົາລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເດີປ້າລຸງເອີຍ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງແມ່ນ້ອງແກ້ມບ๋ຸມຄລິບຕໍ່ໄປປ້າລຸງ.
คิดเบิ่งหมดแล้ว.